เสียงอ่านหนังสือชุด คุยกันฉันท์ธรรม เรื่อง นิพพาน ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมในศาสนาพุทธนี้ สิ่งหนึ่งที่ผู้ปฏิบัติเป็นจำนวนมากตระหนักอยู่เสมอคือ เรื่องของบาปบุญคุณโทษเวรกรรมสูงกว่านั้นคือเรื่องของคุณธรรมขั้นต่างๆและสูงสุดขึ้นไปถึงเรื่องของพระนิพพาน เรื่องเหล่านี้ก็เคยเป็นหัวข้อหนึ่งที่ในอดีตผมเคยสงสัยและเก็บเอาไปถามเอากับหลวงพ่อประสิทธิ์ด้วยเช่นกัน เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งนานมาหลายปีแล้ว ผมไปถึงวัดตอนค่ำ พอไปถึงตามธรรมเนียมแล้วก็ต้องไปกราบหลวงพ่อเสียก่อน ในตอนนั้นท่านยังพักอยู่ที่กุฏิหลังเก่าซึ่งเป็นเพียงกุฏิเล็กๆมีป้ายติดหน้ากุฏิว่ากุฏิหัวหน้าสำนัก เพราะตอนนั้นวัดถ้ำยายปริกยังไม่ได้รับการยกฐานะเป็นวัด ยังเป็นเพียงสำนักสงฆ์ ภายหลังมาหลวงพ่อได้พัฒนาวัดจนเป็นที่ยอมรับและขอพระราชทานวิสุงคามสีมาจนได้รับการยกฐานะเป็นวัดดังกล่าว เมื่อผมไปถึงหน้ากุฏิของท่าน สิ่งที่ผมมองเห็นคือ หลวงพ่อกำลังนั่งอยู่ที่ชานกุฏิของท่านและแสดงลักษณะเหมือนกำลังพูดกับใครบางคนอยู่ หลวงพ่อทำมือทำไม้เหมือนกับว่ากำลังอธิบายบางอย่างให้กับใครบางคน แต่เมื่อผมมองไปก็ไม่เห็นใครสักคน ผมก็ไม่ว่าอะไรจึงย่องเข้าไปหาท่าน ท่านก็หันมามองแล้วหยุดกิริยาต่างๆเหล่านั้น จากนั้นท่านก็พูดทักผมว่า อ้าวมาแล้วเหรอพงษ์ ผมก็ตอบว่า ครับ เมื่อผมกราบหลวงพ่อเสร็จแล้วผมก็เริ่มถามหลวงพ่อด้วยปัญหาคาใจของผม ผมมักจะมีเรื่องถามท่านอยู่เสมอทุกครั้งที่ไปเยี่ยมท่าน แต่ก็ถามแบบกล้าๆกลัวๆเพราะวิตกไปก่อนว่าหลวงพ่อจะไม่ตอบหรือจะตำหนิผมก่อนตอบก็เป็นไปได้ แต่ผมก็ตกลงใจถามท่านจนได้ว่า หลวงพ่อครับยุคนี้คนเขาเถียงกันมากว่านิพพานนี้เป็นอย่างไรแน่ มีรูปมีร่างหรือเป็นเมืองอย่างไรกันครับ หลวงพ่อหัวเราะเบาๆและตอบว่า นิพพานนี้เป็นภูมิหนึ่ง แต่ไม่ใช่ภพ ฟังให้ดี นิพพานไม่ใช่ภพ ถ้าเป็นภพก็จะมีเกิดมีตาย แต่นิพพานไม่เกิดไม่ตาย และต้องท่านผู้ที่ทำลายความรู้สึกคิดนึกปรุงแต่งได้หมดราบคาบแล้วเท่านั้นจึงจะไปนิพพานได้ คำถามเพิ่มเติมของผมคือ แล้วที่ว่านิพพานเป็นเมืองนั้นเป็นจริงหรือไม่ครับ ที่ว่ามีวิมานแก้วอะไรต่างๆหลวงพ่อก็ตอบว่า อันนั้นมันเป็นบุคลาธิสถานนะพงเอ้ย คนอธิบายเขาก็ต้องเอาอะไรมาเป็นเครื่องหมายเพื่อประกอบการอธิบายเท่านั้น ไม่มีอะไรหรอก จริงๆแล้วนิพพานนั้นมีลักษณะเดียวคือเป็นอสังขตธรรม คือธรรมที่ไม่มีปัจจัยปรุงแต่ง นั่นแหละพระนิพพานที่แท้จริงล่ะ เป็นอนัตตาและมหาสุญญตา หลวงพ่อกล่าวเพิ่มเติมว่า ที่ว่าเป็นมหาสุญญตานั้นไม่ได้หมายความว่าสูญหายดับหมดจนไม่เหลืออะไร ศูนย์ของพระนิพพานคือ ศูนย์โดยบุคคล คือศูนย์สมมุติบัญญัติ สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่มีอยู่ในนั้นทั้งนั้น และศูนย์โดยธรรมคือศูนย์นามรูป คือทั้งรูปและนามดับสนิทไม่มีเหลือนั่นแหละสุญญตาที่แท้จริง ผมยังสงสัยอยู่ก็ถามหลวงพ่อเพิ่มเติมอีกว่า แล้วที่ว่าพระอรหันต์ที่ท่านปรินิพพานไปแล้ว ทำไมบางคนบอกว่ายังมีการมาหาเยี่ยมผู้ปฏิบัติธรรมอยู่ล่ะครับ อย่างนั้นก็แสดงว่ารูปและนามนั้นยังไม่ดับสิครับ คำตอบจากหลวงพ่อคือ รูปนามดับ ความรู้สึกคิดนึกปรุงแต่งดับเจตสิกดับ แต่ใจไม่ดับ เข้าใจไหม ผมถามเพิ่มเติมอีกว่า และพระพุทธองค์เคยตรัสว่าหลังจากพระองค์ปรินิพพานไปแล้วจะไม่มีใครได้เห็นพระองค์อีกไม่ว่าจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตาม แต่ปัจจุบันมีผู้ปฏิบัติจำนวนไม่น้อยกล่าวว่าได้พบเห็นพระพุทธองค์และพระอรหันต์ที่นิพพานไปแล้วมาหามาสั่งสอนธรรม อันนั้นมันจะจริงเหรอครับ คำตอบคือ จะจริง ก็ต่อเมื่อผู้ได้เห็นนั้นเป็นพระขีณาสพเพราะเจตสิกและความรู้สึกคิดนึกปรุงแต่งของท่านไม่มี นอกนั้นแล้วล้วนแต่เป็นเพียงสภาวธรรมที่มากระทบทั้งสิ้น หลวงพ่อกล่าวโดยสรุปว่า ผู้ที่ท่านถึงแล้วนั้นต่างถึงกัน สัมผัสกันได้ด้วยธรรม ไม่ต้องไปเดินหากันหรอก อย่างหลวงพ่ออยู่ที่เกาะนี้ไม่เคยไปหาใคร เราอยู่สันโดษของเราแต่องค์โน้นองค์นี้ก็มาหาแม้แต่พระพุทธองค์ก็ยังมาท่านมาให้ศีลให้พรพาคนมาวัดด้วยพุทธบารมีของท่าน อีกเรื่องที่ผมค้างคาใจมานานจึงได้โอกาสถามหลวงพ่อว่า ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนมากท่าน หากไม่ปรารถนาพุทธภูมิก็ปรารถนาเป็นพระอริยเจ้าต่างตั้งความปรารถนาว่า ขอให้ได้เป็นพระโสดาบันบ้าง ขอให้สำเร็จอรหันต์บ้าง อย่างนั้นถูกต้องหรือไม่ครับที่เราตั้งความปรารถนาแบบนั้นท่านตอบว่า นั่นยังเป็นสมมุติอยู่ พวกฆราวาสส่วนใหญ่ปรารถนาอยากเป็นโสดาบัน พระโสดาบันยังเกิดได้อีก แท้จริงแล้วในใจลึกๆนั้นก็ยังสนุกสนานกับกิเลสอยู่ เพียงแต่อยากปิดประตูนรกและอบายภูมิทั้งหมดใช่ไหมล่ะ ว่ากันตรงๆ หลวงพ่อหัวเราะแล้วท่านอธิบายเพิ่มเติมว่า แท้จริงแล้วชื่อเรียกว่าโสดาบันก็ยังเป็นของสมมุติ ธรรมในใจของพระโสดาบันเอง ก็ยังเป็นเพียงธรรมเบื้องต้น การปรารถนาเพียงพระโสดาบันนั้น จึงยังเป็นของประมาทอยู่มาก เพราะแสดงว่าผู้นั้นยังไม่เห็นโทษภัยในวัฏฏะสงสารอย่างแท้จริง หากเรายังไม่เห็นโทษภัยในการเกิดอีก เกิดแล้วเกิดเล่าอย่างนั้น แล้วไปปรารถนานิพพาน แล้วมันจะไปได้ยังไง ผมจึงสรุปคำถามของผมต่อหลวงพ่อว่า ถ้าอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมและการบำเพ็ญกุศลบารมีต่างๆ เราต้องปรารถนาว่าอะไรครับจึงจะถูก หลวงพ่อก็เฉลยว่า เอาสั้นๆก็พอ คือเราขอพ้นจากกองทุกข์ทั้งสิ้น นั่นแหละ หัวใจของพระศาสนา เพราะพระพุทธองค์มาตรัสรู้ ก็มาตรัสถึงแต่ความทุกข์ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป และทรงตรัสถึงเหตุแห่งความสิ้นไปแห่งทุกข์ให้เราดำเนินตาม แต่พวกเราไม่เอากันนะสิ ยังมัวหลงทางกันอยู่ เดินเล่นสนุกสนานกันไปเรื่อย ไฟมันไหม้อยู่บนศีรษะอยู่ตลอดเวลา แต่กลับไม่เห็น ผมได้ทีจึงถามหลวงพ่อแบบตรงๆว่า แต่ผมรวมทั้งผู้คนอีกมากต่างคิดว่า การตั้งความปรารถนาเพื่อให้พ้นจากกองทุกข์นั้นมันสูงเกินไป เพราะเห็นว่าความสิ้นไปแห่งทุกข์หรือสภาวะพระนิพพานนั้นเป็นสิ่งที่สูงส่ง ยากจะเอื้อมถึงในชาตินี้นะครับ อย่างผมพิจารณาตัวเองแล้วยังเคยคิดว่า จะเป็นไปได้หรือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา เราจะมีบุญถึงขนาดนั้นเชียวหรือ คำตอบจากหลวงพ่อก็ออกมาพร้อมกับรอยยิ้มอย่างเมตตาว่า ถ้าคิดอย่างนั้นก็จะปิดกั้นตัวเองไปตลอดชีวิต รวมไปจนถึงทุกภพทุกชาติ ตราบเท่าที่ยังไม่ล้มเลิกความคิดดังกล่าว แท้จริงแล้ว การปฏิบัติเพื่อให้พ้นไปจากกองทุกข์นั้น ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดดอก เพราะมันอยู่เหนือความคิด ความนึก และความปรุงแต่งใดๆ เพียงเราเดินตามมรรคมีองค์8ให้บริบูรณ์ ย่นลงก็คือ ศีล สมาธิ ปัญญา มันพิจารณาพระไตรลักษณ์อยู่เนืองๆจิตมันจะค่อยๆเห็นความเป็นจริงจนยอมรับด้วยตนเองในที่สุด แล้วไม่ต้องห่วงหรอกว่าโอ้เราเป็นพระโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีแล้วหรือยัง อันนั้นมันเป็นชื่อสมมุติปล่อยมันไปเลย เราย้อนมาดูใจของตน ดูความรู้สึกคิดนึกปรุงแต่งของตนแล้วใช้สติถามมันว่าสาระแก่นสารของมันอยู่ที่ใด เอาง่ายๆเอ็งลองไปพิจารณาบทสวดทำวัดเช้าที่สวดกันทุกวี่ทุกวัน แต่ไม่รู้ว่าพิจารณากันหรือไม่ ว่าชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจ ก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ นั่นคือ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ย่นลงคือรูปกับนาม และพระพุทธองค์ทรงจำแนกไว้ว่า รูปกับนามทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงและไม่มีตัวตน คือเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วย่อมตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาไม่ว่าช้าหรือเร็ว และแท้จริงแล้ว มันดับไปในตัวของมันเองอยู่ทุกเวลานาทีเสี้ยววินาทีด้วยซ้ำ แต่สติเรามองไม่เห็นมัน ความทุกข์จึงเกิดจากความขาดสติของเราดังกล่าว เหตุนั้นหลวงพ่อจึงพูดโดยย่อว่าให้พิจารณาเกิดดับเพราะเหตุใดๆในโลกล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าสภาวะนั้นเป็นรูปหรือนามก็ตามที จะมากระทบเราทางตาหูจมูกลิ้นกาย หรือสัมผัสธรรมารมณ์ทางใจก็แล้วแต่ มันไม่พ้นว่าเกิดและดับไปได้ดอก ทำบ่อยๆเนืองๆเข้า ก็จะหูตาสว่างขึ้น จะเข้าป่าอ้อทะลวงไปเลยหมดสงสัยในตัวเองไม่ต้องพูดมาก แล้วอย่าไปกังวลว่านี้เป็นการปฏิบัติขั้นสูงยังไม่เหมาะสำหรับผู้ปฏิบัติขั้นต้น เป็นวิปัสสนาหรือไม่เป็น สมถะไม่ทำแล้วจะมีอะไรเป็นพื้นสารพัดจะกังวล แท้จริงแล้วน่าจะพิจารณาสักหน่อยว่าไอ้ตัวกังวลนั่นแหละ มันขวางกั้นเรา ความจริงแล้ว มันก็แค่เรื่องสมมุติลมปากคน จะพูดกันไปเราก็ไม่ต้องไปสนใจ มุ่งพิจารณาเกิดดับ ก็คือพระไตรลักษณ์นั่นแหละ เอาให้มันจริงจังมีความเพียรไม่ท้อถอยเราก็ไปได้เหมือนกันหลวงพ่อรับรอง ผมถามหลวงพ่ออีกว่า แล้วต้องกำหนดรู้ไหมครับ อย่างที่ครูบาอาจารย์จำนวนมากท่านสอนนะครับ หลวงพ่อตอบว่า กำหนดรู้ก็ถูกแต่อย่าลืมว่าตัวรู้นั้นก็ไม่ใช่ตัวตนอะไร เป็นแต่เพียงสภาวะอย่างหนึ่งพอกำหนดมันมากแต่ไม่พิจารณาเกิดดับคือพระไตรลักษณ์ ก็ยังไม่จบ ยังยึดมั่นถือมั่นในตัวรู้อยู่นั่นเอง แล้วมันจะไปได้หรือ มันก็อยู่แค่นั้นแหละ นั่นแหละ พุทธองค์จึงทรงให้พิจารณาว่า รู้ก็สักแต่ว่ารู้เข้าใจไหม เหตุนั้นผู้รู้จริงเขาจึงไม่เอาทั้งรู้และไม่รู้เขาทิ้งหมด คำถามสุดท้ายของผมคือ แม้การพิจารณาเกิดดับหรือพระไตรลักษณ์อยู่บ่อยๆเนืองๆจะเป็นสิ่งดี แต่จนแล้วจนรอดบางคนก็ไม่ได้เกิดคุณธรรมอะไรไม่ได้เป็นโสดาบันไม่ได้เป็นสกิทาคามี แล้วจะจัดว่ามีผลหรือครับ หลวงพ่อก็ตอบตบท้ายให้ว่า แม้ไม่มีผลอะไรแต่ก็เป็นอุปนิสัยติดตัวไปในภพหน้า เมื่อบารมีเราเต็มบริบูรณ์ก็จะสำเร็จได้ไม่ยาก เมื่อได้ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า แต่อันนั้นยังเป็นเรื่องไกลตัวนัก ความจริงแล้วเอ็งรู้หรือเปล่าว่าการกำหนดจิตในพระไตรลักษณ์ย่นลงคือเกิดและดับนี้ หากทำบ่อยๆเนืองๆจนเป็นวิถีของจิตแล้ว เมื่อการเวลาสุดท้ายมาถึง กายใกล้แตกดับแต่จิตนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องในภพไหนๆเพราะพิจารณาจนเป็นอาจินว่าที่ใดๆก็ล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงไม่ว่าภพไหนๆก็ล้วนแล้วแต่เกิดและดับเป็นธรรมดาหาตัวตนและสาระแก่นสารไม่มี เมื่อจิตเห็นความจริงดังนั้น ความหลุดพ้นเป็นอิสระแห่งวัฏวนก็เป็นอันหวังได้ ในขณะที่จิตขาดออกจากกายนั่นเอง แล้วเองอย่าคิดนะว่า ไม่มีใครทำได้อย่างนี้ มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่เขาไม่ได้กลับมาบอกเองหรอกไปแล้วก็ไปลับ เพราะเหตุนี้ภายหลังมาผมจึงเข้าใจว่า เหตุใดหลวงพ่อจึงย้ำนักหนาว่าให้พิจารณาเกิดดับเป็นอาจินจนจิตยอมรับความจริงในพระไตรลักษณ์ด้วยตัวเอง และก็ยิ่งเข้าใจขึ้นไปอีกว่าเพราะเหตุใดพระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า หากเทียบอานิสงส์แล้ว การถวายทานแด่ผู้ทรงศีลนับร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับการถวายทานแด่พระโสดาบันเพียงครั้งเดียว และสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงว่าถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านับร้อยครั้ง มีผลไม่เท่าการถวายสังฆทานเพียงครั้งเดียว ถวายสังฆทานนับร้อยครั้ง ไม่เท่ากับถวายวิหารทานเพียงครั้งเดียว ถวายวิหารทานนับร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับการทำสมาธิให้จิตสงบเพียงเสี้ยวเวลาเดียว แต่การทำสมาธิจนจิตสงบนับร้อยครั้ง มีพลานิสงส์ไม่เท่ากับการเจริญวิปัสสนาในพระไตรลักษณ์เพียงเสี้ยวเวลาเดียว เพราะการเจริญวิปัสสนาอนิจจสัญญา พิจารณาพระไตรลักษณ์นั้น แม้ไม่ได้เป็นเหตุให้ถึงซึ่งความร่ำรวยเงินทอง แต่เป็นเหตุให้เราถึงซึ่งความร่ำรวยในธรรม คือพิจารณาจนยอมรับความจริงอย่างถึงที่สุดแล้ว ย่อมเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายในวัฏฏะสงสาร แล้วบำเพ็ญตนเพื่อให้พ้นจากกองทุกข์อย่างถาวรโดยไม่ย่อท้อ ซึ่งเป็นอานิสงส์อันสูงสุดแล้วสำหรับทุกคน ใช่หรือไม่ครับ